สวัสดีวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ วันเสาร์นะครับ วันนี้ วันหยุดนะครับ ตอบคำถามนี้นะครับฟยี่สิบได้มาแล้วนะครับ ข้อมูลวันเดือนปีเกิดนะครับ ผิดแก้ไขได้ยังไงคะ ส่วนที่อยู่ให้ใส่ที่อยู่เรา อาศัยอยู่ปัจจุบันถูกต้องแล้วใช่ไหมครับ ตอนที่เราลงทะเบียนนะครับเขาจะมีทั้งที่อยู่ที่เป็นทะเบียนราษฎร์ตามบัตรประชาชนเราเลยนะครับ แล้วก็ที่อยู่ปัจจุบันที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยเขาเอาไว้ไว้ติดต่อนะครับ ที่สะดวกติดต่อนะฮะ ที่จะติดต่อส่งเอกสารหรืออะไรเงี้ยครับ แล้วก็พวกเบอร์โทรพวกอะไรเนี่ยฮะอีเมลนะฮะตัวเนี้ยจะใช้ติดต่อนะครับ ถ้าเราตรงกับที่เราอยู่ปัจจุบันนะครับ แล้วสะดวกรับ เอกสารหรือสะดวกรับข้อมูลข่าวสารอันนี้ก็ถูกต้องแล้วนะครับ ส่วนการแก้ไขข้อมูลนะครับ วันเดือนปีเกิดถ้าผิดถ้าต้องการแก้ข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดหนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมแปะไว้ให้ที่ แอปสีฟ้าของผมแล้วนะ ที่เพจนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูครับ เดี๋ยวผมทำไว้ให้อยู่นะฮะ นะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นช่องของผมนะนะครับ ผมปักหมุดไว้ตรงนี้นะสำหรับ ดาวน์โหลดฟอร์สามหนึ่งแก้ไขข้อมูลต่างๆนะครับ นี่ครับ มันก็จะมีโพสต์ไว้อยู่นะครับ โพสต์ไว้อยู่นะฮะ ก็จะมีทั้งคลิปแล้วก็ทั้งโพสต์นะครับ นี่ครับ อันนี้นะจะเป็นจะเป็นจะใช้นี่นะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ เนี่ยครับก๊อปไปก็ได้ครับผม เนี่ยครับ ให้เราก๊อปปี้ไปนะครับ หรือว่าแล้วแต่ใครสะดวกนะฮะ แล้วก็เข้าใหม่ คือเขาจะมีลิงก์นะครับ เป็นของ Google Form นะ ให้เราเนี่ยเข้าไปนะครับเนี่ยฮะ ถ้าใครไม่เคยเข้าครั้งแรกก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ล็อกอิน Google Chrome ไว้นะครับ เราก็ต้องใส่รหัสอีเมลเข้าไปนะครับนี่ครับเราก็กรอกข้อมูลไปนะฮะเนี่ยฮะ และแนบบัตรประชาชนตามที่เขาแจ้งครับทำตามที่เขาแจ้ง แล้วก็กดถัดไปครับ กดถัดไปก็จะมีให้ดาวน์โหลด อ่าฟอร์สามหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นตามที่เรื่องเรื่องที่เราเลือกนะครับ เราเลือกอะไรนะฮะ แก้ไขอะไรฟอร์สามหนึ่งก็จะขึ้นแบบนั้นมาให้เรานะครับ เขาจะอำนวยความสะดวกเราอยู่นะฮะ ก็ เข้าไปทำดูนะครับ ผมแปะไว้ให้ที่เพจนะนะครับ เข้าไปทำดูนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ